สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณเช่นเคย ที่เข้ามากดรับชมแล้วก็กดติดตามนะครับ สำหรับ คันนี้นะครับ แท็กซี่อัลติส ปลดป้ายนะครับ เป็น เครื่อง พันหกร้อย ยังใช้ เอ็น จี วี อยู่นะครับ เป็นแก๊ส เอ็น จี วี นะครับ ตัวนี้แหละที่ผมเล็งไว้นะครับ ผมจะ เอามาใช้งาน สภาพ ก็คือยังใช้งานได้นะครับ ที่สำคัญยังติด เอ็น จี วี อยู่ด้วยนะครับ ผมจะ ลองเอามาใช้ และ ก็ทำไปใช้ไปดูแลไป ตามที่ผมได้เคยพูดในคลิป หลายๆคลิปนะครับว่า ถ้าเราไม่มีทุน เราต้องการรถใช้งาน ทำไปใช้ไป มันจะเป็นยังไงได้บ้าง ผมจะมายืนยันเลยว่า ทำไปใช้ไป ได้รถใช้แน่นอน โอ้ คันนี้นะครับ ก็เป็นทำสี สองเค นะครับ ทำสีใหม่ สภาพข้างในนี่ถามว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ข้างในก็ใช้งานได้นะครับ อยู่ในสภาพ ที่ยังไม่ได้บิ้วอะไรมากมาย ผมก็จะมาค่อยๆเก็บทำไปนะครับ อันนี้เป็นรถที่ยัง ไม่ได้ผ่าน แบบอู่ของผมนะครับ ที่ผมขายนั้นน่าจะทำข้างในแบบสมบูรณ์กว่านี้เยอะ อันนี้ผมลองขับแล้ว ผมชอบตรงที่มันเป็น เอ็น จี วี มันประหยัด ก็ผมก็มั่นใจว่า อู่แท็กซี่เราเก่งครับ ไปอู่ไหนหรือร้านไหน ก็น่าจะดูแลได้ถ้ามันมีปัญหานะครับ ในส่วนของ เอ็น จี วี แล้วก็ยังมีขับ อัลติส นะครับ ที่เราจะศึกษาหาความรู้ได้ ช่วงนี้ผมก็ศึกษาเรื่อง อัลติส นี่จริงจังมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเน้นไปที่ อัลติส แท็กซี่นะครับ เรื่องเครื่องยนต์นี่ผมอาจจะไม่เก่งหรือทำไม่ได้ แต่ผมรู้ว่าที่ไหนเขาทำได้ ราคาอะไหล่เป็นอย่างไร และที่สำคัญคือเราจะสามารถ ปรับแต่งแล้วก็เพิ่มเติมหรืออัปเดต ให้มันดี โดยหาอะไหล่จากที่ไหนและร้านไหนเขาทำ ทำถูก ทำไม่แพง อันนี้นะครับภายในนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ทำสีมาแล้วไฟก็ยัง สวยนะครับตัวนี้ แล้วที่สำคัญยางก็ยังใช้งานได้อยู่ ช่วงล่าง น่าจะต้องทำโช้คครับตัวเนี้ย ถ้ามีทุนผมก็จะซื้อโช้คใหม่ ถ้าไม่มีผมอาจจะใช้แบบ อัดโช้คครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง ค่อยๆทำค่อยๆเก็บ แต่ตอนเนี้ยรถเนี่ยเอามาเนี่ยใช้งานได้เลย ผมลองขับดูแล้ว ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ถึงมีปัญหา ก็ต้องค่อยๆทำค่อยๆเก็บไป แล้วมาดูกันซิว่า ถ้าเราไม่มีงบ เราไม่ได้ออกรถเต็นท์ไม่ได้ออกรถ จากศูนย์ หรือไม่ได้ไปซื้อรถที่ มันสภาพไม่ได้ ดูไม่ได้เลย เอามาใช้งานเนี่ย มันจะเป็นยังไง ผมบอกแล้วว่าตัวเนี่ยไม่ตกยุค ในสภาพราคา หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือ หนึ่งแสน ต้นๆเนี่ย ถ้าเราไม่ได้แท็กซี่เนี่ย เราผมบอกได้เลยว่า รถนี่ตกยุคไปถึงปี สองพันสอง เลยนะครับ ราคาประมาณเนี้ย และที่สำคัญ ยังไม่รู้ต้องมาเก็บซ่อมอีกเท่าไหร่ มีบางคนถามหารถไม่เกิน ห้าหมื่น ไม่เกิน สี่หมื่น ผมมั่นใจได้เลยว่า เอามาเก็บซ่อมอีกเยอะแน่นอน แต่เนี้ย ทำไม่เยอะ ค่อยๆทำ เห็นคันสีขาวข้างๆไหมครับ นั่นก็อีกคันหนึ่ง แต่ว่าผมจะเลือก คันสีนี้แหละ ผมเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบเป็นสีสี เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง